เก่งไหม เก่งเก่งเก่ง
กี่ขวบ
อันนี้2 ขวบ 6 เดือนลูก
แม่วันเกิดน้อง3 ขวบ
ใช่วันเกิดน้อง3 ขวบน้อง เออเก่งมากครับ ไป ไปเล่นกับพี่เลยนะ เก่งมากเลยโอ้มีพี่สาวเพียบเลยนี่ แล้วหนูก็เป็นสาวเหมือนกัน หนูเป็นสาวหรือเป็นหนุ่มก็ไม่รู้ โอ้โหโอ้ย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  เก่งเก่ง โอ้โห
ต้นไม้ติดขาเราเลย คืออะไรต้นไม้ เจ็บตับเลยมาก
เก่งมากเก่งมาก
เจ็บไหม ขี่ไปกับน้องเลย Go go อย่าขี่น้องเดี๋ยวเราไม่รู้ เดี๋ยวก็ล้มเราลองเล่นบ้างได้ไหม น้องเล่นก่อน น้องปั่น